สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้าน อีหล่าน้อย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ลมเย็นดี อุ้ย ลม บ่ต้องเปิดพัดลมเลยค่ะหม่องนี้ โอ้ย แต่ตอนบ่ายๆ อันลมแบบนี้นะ ดีๆ สบายเลย ไม่เหนื่อย ลม แต่ช่วงบ่ายๆ นี่จะหนัก เดี๋ยวเรามาจอบเบิ่งดีๆ กันค่ะ ผู้ใดไปลักกินนมแม่ แข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้ว แม่นบ่นะ แข็งแรงแล้ว ไปแอบกินนมแม่ เห็นไหม แข็งแรงแล้ว น้องๆ หลับหมด น้องหลับเบิด เพิ่นแอบไปกินนมแม่ เอ้า ง่ายไป เฮ้ย จะไปดูดคอจั่งใด <laughs> อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวเพื่อนตื่น เดี๋ยวน้องตื่น นี่มันก็ดีดี ดีดี ดีดี นอนให้ลูกกินนมดีๆ ลูก นอนดีๆ ให้ลูกกินนม เอานอนหงาย นอนหงาย ให้ลูกกินนม เข้าไปใกล้บ่ได้ เพราะว่าอันนี้ปิดด้านบนไว้ แผ่นมันหนักเลยค่ะ แผ่นนะ ก็สั่นยกออกให้แล้ว เอาไว้กันเวลาฝนสาดน้อง แต่ฝนบ่มาจักเทื่อเนี่ย นมลูกกินนมดีๆ ลุกให้ลูกกินนม ไปไปไป ลุกให้ลูกกินนมลูก พวกขาใหญ่นอนหลับอยู่ พวกเด็กอ้วนนอนหลับอยู่ หานมไม่เจอดีดี ดีดีมาลูก ลูกให้ลูกกินนมแล้ว มาเจอละ เดินได้แล้วนะคะ ลูกสาว เอามาให้นมแม่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเก็บในตะกร้าล่ะ น้องอาการดีขึ้นเยอะ ยาหมอ โอเคค่ะ ยาหมอ ยาหมอดีมากเลย ตามที่หมอเพิ่นบอกล่ะค่ะ ป้อนยาให้ได้ แล้วน้องสิดีขึ้นนะคะ ป้อนยาให้ได้ นั่นไง นั่นไง ตัวนั้นแหละค่ะ ตรงหน้าแม่นะ เห็นปะ ผอมกว่าเพื่อนเลย เอื้อยใหญ่ ผอมกว่า เพราะว่าคาแต่ป่วย บ่ได้กินนมนำหมู่ ดูเบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งสิงใหญ่ เบิ่งสิงใหญ่ พากันกินแล้วหลับ นอนเหมือนดุกดิกเลย ฮู้บ่ว่าเสื้อผ้าที่มาวางไว้เนี่ย เป็นเสื้อลุงเดียนะคะ เสื้อลุงเดียที่ไม่ใส่แล้ว ไปเอาเขามาจากในบ้านนะคะ เพิ่นไปเอาเขามา ไปเอาออกมาไหม ไปเจอนมแล้ว เขากินให้มากที่สุด กินให้ได้เยอะที่สุด นมแม่แข็งแรงค่ะ ดีๆ ให้ลูกกินนมลูก <laughs> ตกเปะลงแล้ว ดีๆ นอนลง นอนลงให้ลูกกินนมลูก นอนลง ไป ไปให้ลูกกินนม เดี๋ยวน้องค่อยออกไป ค่อยออกไปเที่ยว ไป ไปให้ลูกกินนมก่อน ไป ไป ให้ลูกกินนมก่อน ไป ขาใหญ่นอน ขาใหญ่อิ่มแล้ว นี่ <laughs> ไอตัวดี ตัวดี ตัวดี เสร็จเลย ตัวดีของป้านางเนี่ย ตัวเนี้ย ติดตาม ติดตามตลอด ตามมา งมอยู่หั่นล่ะ เขาเดินได้แล้วนะคะ เดี๋ยว ดูตัวดีกินนมแม่ก่อน น่าเอ็นดู เบิ่งติล่ะ เบิ่ง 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 สิบ่ให้อ้วนจั่งใด เบิ่ง เอ็นดูเลย มาลูกมา มาทางพี้ คือทางนั้นอันไม้กระดานปิด กะซั้นป้านางกะไปจับเพิ่นมาใส่นมแม่แล้วค่ะ เดี๋ยว ไม้กระดานปิดเบิดทางพู้นนะคะ หญิงใหญ่ แต่น้องเดินได้ก็โอเคแล้วค่ะ อื้อหือ อื้อหือ น่ารักมาก นั่นไง หญิงใหญ่ มาลูกมา ตอนที่น้องป่วย 2-3 คืนน่ะ ที่แทบสิบ่มีเสียงเลยค่ะ มีแค่เสียงไอ มีเสียงไอแล้วก็มีเสมหะ เหนียวติดคอจั่งซี้นะคะ ไอคือคนเจ็บคอนะคะ นั่นไง เดินได้ ไอเป็นระยะ ตอนเอานอนอยู่ใกล้ๆ ก็สังเกตเสียงไอของเขาเจ้าอยู่เด้ ตอนเป็นคืนแรกๆ คืนที่ 2 เนี่ย เสียงไอเป็นตาเจ็บ เป็นตาเจ็บ ทรมานมาก มา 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 นี่มันกระดานมัน แผ่นมันหนักนะคะ ป้านางเลยไปหยิบบ่ได้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย เรียกแม่มาทางนี้ซะเลย ได้กินแล้วค่ะ ได้กิน แต่สีน้ำตาลไวมาก สีกาแฟค่ะ ไวมาก ใครอยู่ใกล้ก็ได้กิน เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้าที่ปูรองของเพิ่นนะคะ เอาผืนใหม่มาเปลี่ยน กินลูกกิน อดเอา ให้ลูกกินนมลูก ตอนนี้ป้านางต้มอกไก่อยู่ค่ะ อกไก่ แล้วก็มีอกไก่สองชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็อะไรนะ โครงไก่ โครงไก่จะทำให้หวานไง หวานหอมจั่งซี้นะ เขาจะกินได้เยอะ กินอาหารได้เยอะ แล้วก็หัวปลีนี่บ่ได้ขาดเด้ สั่งให้คนนั้นคนนี้เอามาให้ตลอด เมื่อวานพี่ชายป้านางเอาออกมาให้ จะต้มให้ดีๆ มีน้ำนมให้ลูกกินเยอะๆ ตอนนี้ต้มเตาถ่านนะคะ เคี่ยวให้ปลีนะ เปื่อยนะคะ ตามมาอีกแล้ว ให้เขากินนมแม่ให้ได้เยอะๆ เขาจะได้แข็งแรง แล้วเดี๋ยวจะแยกเขาแล้วไปป้อนยาตอนเช้า กินก่อนลูก มาดีๆ แมงวันบ่ พี่อุ๋งอิ๋งไม่อยู่อะ <laughs> อุ๋งอิ๋งไปสู้งาน อีหล่าจอบมาเบิ่งแต่หมาน้อยนี่ เนี่ย สีไข่สีครีมนะ อยู่กับเขาตลอด แม่ไปหม่องใดก็ตามไปกิน สิบ่ให้ใหญ่จั่งใด จะไม่ให้อ้วน เบิ่งแหน่ เบิ่งนะ ตามมาอีกล่ะ ดีดีข้ามมาฝั่งนี้แล้วเด้ เมื่อกี้เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ย หญิงใหญ่ หญิงใหญ่ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเขาจะผอมกว่าเพื่อนเลย ป้านางชอบจับหู ใบหูเล็กๆ ของพวกเขานะ เวลานอนเป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่ง มันสิพับแม่นบ่ ใบหูมันจะเล็กๆ นิ่มๆ หูเพิ่นพับ พับไปพับมานะคะ หูเล็กๆ ใบหูเพิ่นนะคะ ชอบจับ อดเอา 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 ให้ลูกกินนมก่อน เดี๋ยวแม่ค่อยกิน นี่ นี่ นี่มาแล้ว บักขี้ดื้อ อ้วง มึงติล่ะ เพ่งเล็งตัวไหนตัวนั้นจะเด่นมากเลย <laughs> ตัวเนี้ย ขี้ร้ายกว่าหมู่ ดีดี นางดูแลลูกของนางแบบนี้นะคะ เอาครั้งแรกประสบการณ์ที่ได้เห็นน้องหมาเลี้ยงลูก คลอดลูก ได้เห็นอยู่นี่น่ะ อะ ได้เห็นแล้ว ได้เห็นวิธีการเลี้ยงลูกของเขา แต่ลุงเดียเพิ่นเคยเห็นประจำนะ เพิ่นรู้นะ เพิ่นมีประสบการณ์การเลี้ยงน้องหมานะคะ แต่ป้านางไม่เคย ก็เลยได้เห็น น่ารัก ชอบ เบิ่ง เบิ่ง ดู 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 อื้อหือ แย่งเอื้อยล่ะ โพดโพ เบิ่ง สู้ตาย เดี๋ยวแม่ลุกขึ้น อันหลุด ตุบตับ ตุบตับเด้เนี่ย หล่นลงจากเต้านมแม่เด้ เดี๋ยวดีดีหนหวยเด้ รำคาญแบบหม่นหลายจั่งซี้นะ ดีดีเก่ง เก่ง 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 แต่นางอยากออกไปเที่ยวแล้ว ดูท่าทางนะ มองหน้าเราบ่อยๆ แนมหน้าเฮาดูๆ นะ ดีๆ นะ อยากออกไปเลาะ อยากออกไปเที่ยว อยากออกไปผ่อนคลาย ลูกอาบัง แม่ เดี๋ยวถ้าเราโผล่ไปเห็นหน้าเฮาหน่อยๆ นี่ ฮ้องเลยเด้อาบังว่า เฮาต้องไปจอบมันเด้ ให้มันเห็นหน้าคน มันฮ้องขนาดเด้ เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่น แดดแฮง แดดแฮง แต่ป้านางก็บ่ฮู้ดอกว่า แพะนะคะ แบร์เนี่ย เขาทนความร้อนไหม รออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ FC เดี๋ยววันนี้จะตอบคอมเมนต์ แม่หน่อยสบายดีค่ะ บ่ต้องห่วงดอก FC เพียงแต่เราอยากมีโลกส่วนตัวบ้างจั่งซี้นะ เบิ่ง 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 <laughs> สู้ตาย กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแหน่เด้อค่ะ ทีมหลังบ้าน เงียบค่ะวันเนี้ย ที่นี่เงียบ ให้กำลังใจอีหล่าไปสู้งานนำเด้อค่ะ เสร็จภารกิจ ทีมรถตู้ก็จะเดินทางกลับนะคะ ตอนเนี้ย วันนี้คือมีงานที่ กทม. อุ๋งอิ๋งว่า กทม. พุ้นนะ เอาเบิ่ง หญิงใหญ่ก็สู้เหมือนกัน สู้อยู่เด้อ มีแฮงสู้แล้วล่ะเนี่ย ตั้งแต่มานั่งนะ ถ่ายคลิปเนี่ย ประมาณ 10 นาที อันน้องบ่ไอค่ะ ไม่มีเสียงไอ แต่ก็ต้องกินยาให้ครบ ยาป้อนแล้วก็ต้องเอาแช่ หมอบอกให้แช่ตู้เย็นนะ เป็นยา ดูดใส่สลิงแล้วก็ป้อนน้องนะคะ ก็จะป้อนจนกว่ายาจะหมด มียาฆ่าเชื้อแล้วก็ ขยายหลอดลมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เนี่ย หญิงใหญ่สีดำนี่ค่ะ สู้ขนาด น้องมีแรงละ ให้กินนมแม่เยอะๆ เมื่อกี้กินไม่ทัน งัวเงียหา แม่เพิ่นนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ น้องกินหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อึ๊บ ไปแล้ว เดี๋ยวมารับ กินนมแม่ก่อนค่ะ ติดตามเฟซบุ๊กให้ป้านางด้วยนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งของป้านาง ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เฟซบุ๊กนะคะ เข้าไปกดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ FC ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วแต่ท่านจะเลือกเบิ่งกัน มักเบิ่งช่องใดก็เบิ่ง แต่ว่า FC ของ เอ้ย มาแล้ว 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 เดี๋ยว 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 แน่ ไปเราไปไสล่ะมื้อนี้ มื้อนี้ไปไส มื้อนี้เฮ็ดหยัง ไปเกี่ยวบ่ เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวแล้ว
สิเกี่ยวหญ้าบ่มื้อนี้
เกี่ยวอยู่ เกี่ยวแทน
เออ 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 โอเค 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 ปูค่ะปู กูสิเกี่ยวหญ้า มึงก็มาถ่ายกูแหน่ติล่ะ พะนะ <laughs> ช่วงหลังๆ ไม่ได้ถ่ายปู่เลย มันถ่ายกูเด้อ ลาวบ่ได้อยากให้ไปถ่ายดอก เพียงแต่ว่า ไปไสเจ้าคือบ่มาออกกล้องแหน่จั่งซี้นะ ถ้าเห็นคนเยอะๆ ปู่แกจะไม่มานะ ปู่แกจะขี้อาย เว้าซื่อๆ แกจะอยากอายกล้องอยู่แน่นะ คนหลายๆ กูบ่กล้าถ่ายดอก ลาวว่า นี่ค่ะ กูบ่กล้าย่าง กูย้านคนแนม กูย้านคนแนมกูหลาย กูอยากอายนะ เออ กูสิมาถ่าย โอ้ กูสิมาเกี่ยวอยู่ ประมาณเกี่ยวหญ้าอยู่แถวๆ หน้าบ้านนะคะ แถวๆ ข้างๆ สระน้ำ ลาวว่าลาวสิลงงมหอยอยู่จักมื้อเนี่ย แต่บ่แน่ บ่แน่ เดี๋ยวสิยู้ให้ลาวลงงมบักหอยแล้วพายเรือก่อน เดี๋ยวจะคอยเบิ่งกัน อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวจะเบิ่ง งมบักหอยไปต้มอยู่ ลาวว่าจั่งซี้นะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ